อ๋อสวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนชาว YouTube นะครับ วันนี้จะพามาลอง10ล้อครับฮีโน่
แรกครับ
รีแมปนะครับเพิ่งเสร็จ
หัวที่บ่อยกัน
อุ้ย อะไร ทำไมมันมีไฟด้วย
ดีดี
อุ้ย
แม่นจะมาเอา
อุ้ย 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 มันเดี๋ยวมันเป็นแบบนี้เป็นบ่
บ่
อู้ มันดูดแต่ว่า บูดขึ้นเท่าไหร่เมื่อกี้
บูด30 32บ่ขึ้น้
โอ
ถ้าเกินนี่มันตัด
เสียงโบสวบสวบสวบเลย โอ้ เจ๋วมากครับเจ๋วมากครับ โอ้ NPR เฮาสิบ่ดึงตืดตืดเนี่ยบ่เฮ้ย
ดึง
อี
ค่าเดิมเลยนี่
แม่นบ่ บ่เลื่อนบ่ยัง
บ่
10 ล้อเขาถิ่มไงรถกูมันได้เลี้ยงคัดเอาดิเพราะว่าเขาสิขาด
บ่ว่าเฮาบ่ได้เน้นออกบืนบ่ว่าเฮาเล่นแล่นถนน
แม่น
เฮาเน้นออกโต
ยามมันได้บืนสิได้บืนตัว
อู้เนี่ยบ่เห็นเลยข้างเดียว นี่เฮาบ่ชินเนาะ
รถก็ไหล
ดีเลยคืออันนั้นดีแล้ว อู้ โอ้ NPR เฮาได้ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้ว โอ้ย มันดูดขึ้นไปเลยแม่ โอ้ดูความเร็วครับ อู้ โอ้ ดีแม็กล้มเลยครับ สุดเลยแม่นบ่นี่เกียร์เลยนี่
เก็บแผน ค้อนเบิดเลย เอานี่เนาะ
เอานี่ละเอานี่ละ
เดี๋ยวอยู่เรือนนะที่มีตำรวจอยู่บ่รอดเรือวันนี้
โอ้มันคือดูดเลยวะเขาเกียร์ได้เมื่อกี้มันคือเป็นมันเข้ายากกันบ่
เออ 35บ่ทัน
ช่วง มันเข้ายาก
ของซีเด้ ของเจ๊สูงบ่
แม่น
อู้ แบบช่วงบูดมันมานะมันดึงตืดไปเลยไง
เข้าไปในบ้านตะเมียตะหน่วยดาแล้วเดี๋ยวออกมากันดิ
คนมันรีบคนมันรีบ คัด เสียงมันบ่ตกเลยแม่ โอ้ จัดจ้านมากครับ
30
โอ้ มีอัพนี่มีลองนะผมซื้อละ โอ้
ได้แต่ความเร็ว120
ร้อยยี่ครับ ลากพวกเล่นไม่จำอยู่วะ
ได้
โอ้ย เรียน
โคตรงามเลยเว้ย
เจ๋งเกิน เอาพอหอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ฮัลโหล